ไลน์เข้ามาคือหมายว่าเขาจะสามารถประกาศ
นะครับ อืม
พระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ววันนั้นรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม
จะเป็นรัฐาธิปัตย์
อืม
ครับ
แล้วพวกใช้คุณใช้มาแล้ว
อืม
รัฐบาลนี้ก็มีสิทธิ์จะใช้อีกเหมือนกัน
ไม่ผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะความพยายามในขณะนี้เนี่ยนะ
อืมครับ
ยังไงก็ตามพวกเราเองเนี่ยนะถึงแม้จะอยู่ว่ามองว่าไอ้ทางฝ่ายมันบอกมีไกลเนี่ย
อ่า
อืม
อ่า
แต่เราอย่าไปประมาท
ใช่
นะฮะ
อืม
ขอให้พี่น้องเสื้อแดงเนี่ยเตรียมอยู่ในที่ตั้งเนี่ยมีความพร้อมความระมัดระวัง
ครับ อืม
เพราะคนพวกนี้เนี่ยนะฮะทำเลวๆได้ทุกอย่าง
อืม
เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้อำนาจ
ครับ
นะผมไม่ถามพี่น้องจริงๆนะฮะขั้นที่รับฟังคำพูดของไอ้นายสุเทพเทือกสุบรรณ นะฮะบอกแล้วท่านคิดว่าท่านจะเชื่อคนคนนี้หรือ
อืม
นะฮะ
อืม
ผมถามพี่น้องว่าที่เขา ระดมบอกให้คุณเนี่ยหยุดงานนู่นเนี่ยคุณคิดเหรอว่าเขาเนี่ยจะมีพลังพอจะให้สั่งพวกคุณได้
อืม
คุณยอมรับคนคนนี้หรือผมถามแค่นี้
ฮะ
ในมุมต่อมาคือไอ้คนพวกนี้เนี่ยฮะไม่ว่าจะนายสุเทพนะครับไอ้นายนิพิษที่วันนี้กลางเหลือเกินนะฮะโดน
อืม
ว่ายังไงพี่
คุณจาตุรนต์ฉายแสงอัดเละไปเลยนะฮะโทรศัพท์มา
มันพูดเรื่องอะไรเหรอพี่
มันพูดทำนองหลายเรื่องอ่ะผมก็จำไม่ได้นะหรืออย่างนายเตี้ยหนองเตยนะฮะ
อ่า
อืม
เตี้ยหนองนายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่านายอภิสิทธิ์เนี่ยคนพวกนี้นะครับพอมีเรื่องเนี่ยนะครับมันไม่
อืม
หนีก่อน
โดนจับครับ
คือพี่อย่าว่า
ไม่มันมีเอกสิทธิ์คุ้มครองในฐานะสส
มี ใช่
อ่า
แต่พี่น้องทั้งหลายเนี่ยที่ไปทำตามมันเนี่ยนะฮะ
อืม
พระราชบัญญัติความมั่นคงเนี่ยเขาจัดการท่านได้นะนี่ผมพูดอย่างแฟร์ๆกลางๆที่สุดแล้ว
คือพี่ เดี๋ยวมีพอพูดเรื่องนี้มีคนนี้คนหนึ่งพี่วันนี้ผมอ่าน
นะฮะ อืม
ซึ่งผมก็เป็นเสื้อเหลืองอ่ะพี่จำได้ไหมที่ขับรถชนคุณ
ครับ
อ๋อปีชา
ปรีชา
ใช่ใช่
เนี่ย
ให้ผมเป็นเหยื่อคนสุดท้ายแล้วกัน
ก็คือเห็นไหมครับว่าอย่าง
อ่า
โดนไป 33 ปี
คนเสื้อแดงเนี่ย
อืม
ใช่ไหมได้ข่าว
โดนไป 30แล้วคือครั้งแรกเนี่ยศาล
ศาลโอเคชั้นต้นเนี่ย
ชั้นต้น ยกฟ้อง
ยก
อ่า
เฮ้ยรอลงอาญา
อะไรเราลงอาญาเลยละ
ศาลอุทธรณ์มีคำ
แต่กลับคำพิพากษา
กับ ไม่ทราบว่าติดคุกจริงหรือเปล่าหรือไม่รู้
คำวินิจฉัย ติดจริง
ติดจริงตอนทุกวันนี้ยังติดจริงอยู่ใช่
ติดอยู่
ยังติดอยู่ใช่ไหมครับพี่คือผมอยากจะบอกว่าคือเราไปมองแล้วเราสะท้อน
อืม อืม
ว่าเขาเป็นเราไม่เห็นว่าคือตอนแรกผมก็บอกว่าสมน้ำหน้า
เป็นเหยื่อสถานการณ์
แต่ผมพอเราไปมองปุ๊บ
อืม
คนคนนี้น่าสงสารเป็นเหยื่อของระบอบอำมาตย์
อืม อืม ใช่
นี่ทำให้ผมสงสารน้องโบ
น้องโบ
หรือสารวัตรจามคนพวกนี้
อืม
คือน้องโบ
นะไอ้พวกนี้นะมันไม่ได้สนใจกับชีวิตสวัสดิภาพความเป็นอยู่ของ
ข
อืม
ผู้ไปร่วมชุมนุมเลย
องพวกเขาเอง
ของพวกเขาเองเนี่ยไม่รู้เลย
พี่แล้วดูพี่จำได้ไหมคนซึ่งถูกยิง
อืม
ใช
อืม่
ที่สีลม
อืมอืม
คุณป้า
อืม
อืม
ที่ถูก M79 ยิงอ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
คือมันถูกเราไม่ได้สามารถที่จะไอสุเทพเทือกสุบรรณ
อืม
มันบอกครับว่ามันยิง
อืม
กระสุน M79 ยิงจาก
ฐาน
ฐาน
รหก
พระรูปร.6 ข้ามเป็นไซส์โค้งมันเป็นไปไม่ได้พี่
มันมุมไม่ได้ อืมมุมไม่
มันไม่ได้ครับ
มุมไม่ได้คือ
ได้อยู่แล้ว
มันไม่ได้
มันต้องยิงมาจากโรงพยาบาลจุฬา
จุฬา
ใช่
หรือโรงแรมดุสิตธานีมีอยู่สองตึกเท่านั้นเห็นไหมครับว่าคนของเขาเอง
เท่านั้นครับเท่านั้นครับอืม
อ่า
เขายังฆ่า
อืม
เพื่อสร้างความชอบธรรมในการปราบคนเสื้อแดง
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้มันชัดเจนนะ
ครับ
กลุ่ม
อืม
ผู้ปกครองที่ยึดถืออำนาจเป็นเครื่องมือนะ เขาถือว่าเขามีเอากำลัง
อืม
ใช่ไหมฮะตามหลักการของอะไรนะ
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้คนพวกนี้นะฮะคนที่เป็นอำมาตย์ทั้งหลายในประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ
มันพยายามปกครองด้วยระบอบที่เรียกว่าหันเฟยจือ
หันเฟยจือ
อะไรพี่
หันเฟยเนี่ยเป็นอะไรรู้มาหันเฟยนี่
หันเฟย
ครับ
เป็นนักปราชญ์นะ
อ๋อเป็นนักป
อืม
เขาเป็นอะไรเป็นที่ปรึกษาของจินซีฮ่องเต้
ราชญ์
อืม
อ๋อ
แล้วเป็นคนที่สั่งออกมานะว่ากำหนดว่าทุกอย่างต้องเอากฎหมายมาไอ้พวกบ้าตุลาการวิบัติเนี่ยคิดว่ากฎหมายเนี่ยควบคุมได้หมด
อืม ครับ
นะฮะมันเอาข้อมูลจากหันเฟยทั้งนั้นไอ้อำมาตย์ที่เป็นคนสั่งด้วย
อ๋อ
ครับ
แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าหันเฟยเนี่ยนะฮะจับคนเข้าคุกสั่งคนไปทำนู่นทำนี่หมดประชาชนก็โกรธแค้น
อ่า
อืม
แต่ประชาชนยังไม่มีอาวุธที่จะสู้เสร็จแล้วเนี่ยจินซีฮ่องเต้อยู่ได้กี่ปีไม่กี่ปีก็ตาย
อืม
พอเสร็จแล้วเนี่ยราชวงศ์นี่พังเลยฮะ
อ๋อคือจิงซีฮ่องเต้ซึ่งเป็น
อยู่สั้นนิดเดียวเองคนที่รวบรวมประเทศจีนน่ะนะฮะนี่คือสิ่งที่ประชาชนรับไม่ได้แล้วเขาต่อต้าน
อืม
ก็เหมือนกับทุกวันเนี่ยระบอบอำมาตย์พยายามจะใช้คำว่ากฎหมายพยายามจะใช้คำบอกว่ากฎหมายทำตามพิพากษาตามกฎหมายและประชาชนต้องยอมรับถ้าเรายอมรับเนี่ยนะครับผมก็ไม่สนับสนุนทักษิณอยู่ทุกวันนี้หรอก
ใช้กฎหมาย ใช่
อืม
ใช่
นะคราวนี้มานี่ทาง SBS มานะบอกว่าตอนนี้มีข่าวว่าจะมีการรัฐประหารวันที่5นะครับ
เราไม่ยอมรับฮะ ขอบคุณ
ถ้ามีข่าวนี้ก็คือส่งมาตรงนี้นะฮะ ถามว่าข่าวมาจากไหนเชื่อได้หรือเปล่าบอกไม่ทราบฮะคือถ้าเกิดเป็นข่าวแล้วตรงนี้วันที่5จะรัฐประหารเนี่ย ไม่สำเร็จหรอกครับไม่ใช่
วันที่
<laughs> วันจันทร์เนี่ย
มันคืออันนี้เราผมพูดตาม
มันจะไม่สำเร็จหรอกครับมันจะไม่ได้หรอก
พี่ คือผมพูดตามที่มันดูจากเนื้อผ้า
อ่า
ครับ
อืม
คือบางทีเราอย่าใช้
อืมอืม
จินตนาการเราต้องมองจากปัจจัยของความเป็นจริงว่า
อืม ครับ ความเป็นจริงก่อน ซึ่งที่เราคุยอยู่ทุกวันนี้ตอนนี้นะฮะเราคุยจากปัจจัยทั้งหมดที่เป็นความเป็นจริงเพราะเรารู้ต่างๆข้อมูลต่างๆอย่างวันนี้เมื่อกี้เนี่ย
ใคร อ่า
อืม
ในช่วงที่เราจัดรายการอยู่เนี่ยแฟนรายการบางคนหายไปนะ
อืม
เพราะไปดู ASTV ดูแปรลิมเพราะว่าเมื่อวานนี้แปรลิม
อ่า
มาโฆษณาตัวเอง
อ่า
พรรคประชาธิปัตย์คุณสุเทพ
เออ
คุณต้องมาฟังผมนะ
อ่า
เออเออเออ
พรุ่งนี้ <coughs> ผมจะบอกคุณเรื่องสำคัญ
อ่า
แล้วเมื่อกี้ผมก็ไปเช็คข่าวดู ปรากฏว่าสนธิลิ้มทองกุลบอกว่าจะเกิด เขาเรียกอะไรเซอร์ไพรส์ใหญ่ big surprise
อืมอืม
จะเกิดการ big surprise ในประเทศนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ผมเคยแต่อันที่ผมคาดนะผมก็พอจะ
อืม อ่า
ครับ
รู้ว่าอะไรจะเกิดคือทุกวันนี้ฝ่ายอำมาตย์เนี่ย
อืม อืม
ไม่มี พูดตรงๆนะครับพี่จากที่เราประเมินเนี่ย สัญญาณที่เขาส่งออกมาเนี่ย
ก็นี่แหละฮะ
มันมองจากประเมินจากสภาพความเป็นจริงว่า
อืม
แม้กระทั่งไม่ใช่ว่าเราชาวบ้านเด็กคนรอบข้างผมเนี่ยเขาบอกไม่เชื่อ
อืม ครับ อืมก็นี่ฮะก็คือสิ่งที่
อ่า
<coughs> ผมบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วใช่ไหมว่าเขามีความพยายาม
อ่า อ่า
วันนี้ปล่อยข่าวทั้งวันแล้วครับว่า
อ่า
ครับ
จะไม่ให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์อยู่ถึงวันที่
อืม
อ่า
12นะครับนี่คือการปล่อยข่าวเขาจนคนในตลาดทรัพย์นี่เชื่อ
เป็น
แต่คราวนี้นะฮะบัญจันทร์เนี่ย
อ่า
ซึ่งวันนี้เราได้เห็นเลยใช่ไหมรัฐการ
ครับ
ยิ่งลักษณ์กลับจากทางแอฟริกาพอลงเครื่องเสร็จปั๊บออกเลย
พี่แล้วมีอย่างหนึ่ง
แถลงการ
พี่มีอีกอย่างหนึ่งนะที่ยิ่งลักษณ์กลับมาปุ๊บปรากฏว่ารปภเนี่ย
นะครับ
เข้มมากกว่าปกติ
เข้มกับใช่ฮะเพราะว่ามันมีข่าวปล่อยออกมาไง ว่าจะมีการจับตัวจะมีการลอบสังหารอะไรต่างๆเนี่ย ทางรัฐบาลก็คือ play safe ไว้ก่อน
ไม่คือแค่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ย
นี่เรื่องปกติ alert
ไม่คือไม่ใช่คือสามารถที่จะควบคุม
คุมสถานการณ์ได้ครับ
สถานการณ์ได้คือคุณจะเข้าใกล้นายกเนี่ย
คิดให้หนัก
คิดให้หนัก
ผมก็เลยพูดกับความเห็นอย่างนี้อยู่นะ
ครับ
คนที่บอกว่าจะมีรัฐประหารวันที่5เนี่ยนะ ขอบคุณนะฮะถ้าหากว่าข่าวนั้นมันแว่วมาแต่ถ้าหากว่าคุณสามารถทำให้คนนี้รู้ว่าจะรัฐประหารวันที่5เนี่ยนะ ก็หมายความว่ามันไม่มี
ไม่มี
คือ
นะฮะไม่มี
แสดงว่าความลับของคุณไม่มี
เสียรับเรียบร้อยนะหมายถึงว่าถ้าเกิดทางการข่าวเนี่ยเรียกว่าเสียรับถ้าเสียรับแล้วเขาไม่เอาหรอกครับ
เสียรับไปเรียบร้อยแล้ว เขาไม่เอา
เพราะความรู้แล้วอ่ะพี่
แต่ว่า แต่คราวนี้เรารู้ว่าเกณฑ์เขาอยู่ตรงนี้แหละ แต่รัฐบาลก็วางเกณฑ์ไว้เหมือนกันว่า1 ถึง 10จะทำอะไรตรงไหนก็แล้วแต่แต่อย่ามาทำตรงนี้แล้วกันไอ้ที่วางแผนว่าจะไปจับตัว
ครับ
ท่านยิ่งลักษณ์จะจับตัวประธานรัฐสภา
คือพี่
ก็ต้องฝ่า
ครับ
ตรงนี้เข้าไป
แต่โอเคสมมติว่าในกรณีที่จับตัวท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้แต่ว่าเราต้องคือผมเป็นคนชอบพูดความจริงหัวหน้ารัฐบาล
ครับ
คนซึ่งมีอำนาจมีบารมีจริงๆคือท่านนายกทักษิณ
ยอมป่ะ
คือพี่คือมันจะต้องพูดกันว่าคือมันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะไพ่โป๊กเกอร์ใช่ไหมครับพี่
ใช่กบไว้
คุณเปิดไพ่
กบอะไรอ่ะ
คุณเปิดไพ่ของคุณออกมาแล้ว ไม่ใช่ผมนะเด็กๆพี่เขาบอกเขาไม่เชื่อ
เด็ก
คือฝ่ายข้างนู้นนะฮะตอนนี้
เขาเปิดไพ่เปิด
หงายไพ่หมดแล้ว
หงายไพ่ที่เห็นแล้ว
นะครับแล้วก็ คนทั้งโลกนะฮะไม่ใช่ผมไม่ได้พูดประเทศไทยอย่างเดียวนะคนทั้งโลกมองดูไพ่กองนั้นหมายถึงไพ่ฝั่งนู้นเนี่ยอ๋อ
ครับใช่
เดี๋ยวพี่ผมนี่
ไม่มีแต้ม
ดูสภาพผม
หรือแต้มน้อย
ดูสภาพผม
กบแปด
นะ ฮะคือแต้มเขาน้อยฮะ
เปิดไปแล้วเหรอ
แต่คราวนี้ ในซีกของฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย จะบอกว่าเปิดหมดก็ไม่ใช่ คือลับๆล่อๆเพราะเขาพยายาม จะสร้างนะคือถ้าที่ผมจับกระแสของพวกเขานะพี่นะ เขาพยายามที่จะสร้างขบวนการของคนแสดงคนรักประชาธิปไตยเนี่ยให้เป็นตารางเดียวกับเขา คือว่า นปชเป็นพวกเดียวกันเนี่ยคุมเต้ คุมได้หมดทุกอย่างเลย
ไม่พี่ไม่ต้องนปช
แต่ข้อเท็จจริงเนี่ย
ไม่ใช่นปชขนาดเราสามคนเนี่ย
ยังคุมกันไม่ได้เลย
ยังคุมกันไม่ได้เลยใช่ไหม
หลายท่านแต่ท่านจะงงที่เมื่อกี้เถียงกันนี่เป็นเรื่องปกติครับ
อ้าวก็เป็นพี่คือเป็นความเห็นไม่
ผมก็เถียงเหมือนกันความเห็นไม่ตรงกันนี่นะครับอย่าไปสนใจนะ
ตรงกันก็เถียงแต่ แต่ไม่เห็นไหมพี่ไม่ต้องว่านปช สามคนจัดรายการอยู่เนี่ย
อย่าเห็นไม่ตรงกันเลย
ใช่ไหมครับคุณเห็นไม่ตรงกัน
ไม่ได้กำลังพูดถึงประเด็นนี้ว่าทางฝ่ายพวกเขาเนี่ย
ครับ
ใช
เขาพยายามจะสร้างกรอบให้พวกเรา
่
ฮะ
แต่ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ฮะ
เราเป็นเสรีชน
คือ
ข้อเท็จจริงของฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย มันหาหัวหาหางยังไม่เจอเลย
พี่สมมติที่ไอคนที่ไปนปชเนี่ยนะคนที่เวลานปชเขาจัดเนี่ย
อ่า ก็ไปหาเพื่อน
คือจะเอาพวกคนส่วนมากเนี่ยนะก็จะมีแม่ยกโอ้โหไปอยู่หน้าเวทีมีจำนวนหนึ่งแต่มันจะมีแบบอย่างผมเนี่ยคือผม
อ่า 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 อ่า
ใช่
ไปก็ไปโอ้โห จะพูดอะไรก็พูดไปแล้วก็คุยไปเดินไปกินใช่ไหมคือ
ไปซึมซับบรรยากาศ
คือหมายถึงว่าเขาที่เขาคนที่เขาไปนปชเนี่ยเพราะว่าไปแล้วมันเยอะดี เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเสื้อแดงมันไม่ได้เหมือนกับเสื้อเหลือง ที่จะต้องมีเป่านกหวีด
ใช่คือไม่มีใครคิดจะเป่านกหวีดไหมเนี่ย คือบางครั้งนปชนะ
ผมก็คิดว่าถ้ามันเกิดประเด็นขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องเป่านกหวีดแล้วครับผมยังจำได้ถึงวันที่ราชประสงค์
วันที่19กันยาปี53เนี่ย
ผมยังจำได้ราชประสงค์ได้
คือตอนแรกผมผ่านไปโอ้เขาเยอะคือตอน
มีคนพูดคนนึงว่าจะไปราชประสงค์พลึบ ปรากฏว่าล่อเข้าไปเป็นหมื่นนะคุณเดินที่นั่นน่ะผมขับรถไปรถติดอ่ะ
คือผมว่าวันนั้นเนี่ยนะพี่น้องๆก็ไม่ได้เนาะคือแล้ววันนั้นคือมันไม่ได้มีการจัดตั้งเป็น
ไม่มี
มาด้วยกัน
เอง
หลายหมื่น
ใช่
เอาละครับนะก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมาสรุปกันเกี่ยวกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น และพยายามจะ ปั่นกระแสขึ้นมาให้มากที่สุดเท่าที่มากได้นะ ถามในซีกของฝ่ายรัฐบาล ตรวจสอบแล้ว พิจารณาดูแล้ว รัฐบาลตั้งรับสวยมาก นะครับคือเขากล้าหรือเปล่า กล้าที่จะลุยกล้าที่จะฝ่าด่านตรงนี้ไหมถ้าเขากล้า เหลือด่านประชาชนอีกด่านครับ
ผมเสริมจริงๆนะเสริมนิดเดียวนะฮะจริงก็จะหมดเวลาแล้วคือจริงๆแล้วอะไรก็ตามเนี่ยนะครับสำคัญที่สุดเนี่ยนะก็คือพี่น้องของพวกเราเนี่ยนะครับว่าท่านต้องการประชาธิปไตยหรือท่านต้องการหันเฟยคือมาออกกฎหมายแล้วมาบีบท่านนั่นท่านประชาชนเนี่ยอยู่ตรงแค่นี้แหละครับผมขอแค่นี้
เราก็ฝากนิดนึงก็คือช่วยกันคือสมมติว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ยไอ้วันที่4เนี่ย
มันจะเรื่องทำอะไรบ้าบอเนี่ย
อะไรเราเนี่ยนะครับเราใช้สิทธิ์ในฐานะที่เราเป็นพลเมืองเนี่ยนะจับกุมตัวส่งเจ้าพนักงานตำรวจ
ไม่ต้องไปตีกับพวกมันนะฮะ
อย่าไปตีฮะตั้งหลักสักนิดนึงก่อน
ไปตีทำไมล่ะครับคุณพี่ขามันมีปืน
เอาละครับวันนี้สัปดาห์นี้นะฮะก็ผ่านแล้วก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันจันทร์วันนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ